สวัสดีครับ ผมปีเตอร์บูนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Anime ที่ drop ในซีซั่น Summer EP สอง นะครับ ซึ่งเป็น EP จบแล้วนะ ไม่น่าจะมีเรื่องไหนที่ผม drop แล้วล่ะ เพราะ Anime หลายเรื่องก็เริ่มโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ใน EP สอง นี้ผมจะมาพูดถึง Anime ที่ drop เรื่อง Peach Boy Riverside Seirei Gensouki หรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือตำนานวิญญาณแฟนซี และ Deatte 5-byou de Battle หรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือประจันหน้า ห้า วิเปิดศึกมรณะนะครับ เอาล่ะมาพูดถึงเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกที่ผมจะพูดก็คือ Peach Boy Riverside นะครับดูถึงตอน หก นะพุ่งกับแกติดดีนะ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้ไหม แต่ตอน หก พังมาก แถมน่าเบื่อด้วยนะ เลยตัดสินใจ drop นะครับ เพราะเป็นตอนที่เหมือนถีบให้คนดู drop จริงๆอ่ะพุ่งกับคงตั้งคำถามว่า ถ้าตอนนี้ฉันเล่าแบบนี้ คนดูจะยังดูต่ออีกไหม ใช่ ผมตอบว่าไม่ดูแล้วนะครับ ไม่สนใจอะไรแล้วอ่ะ เป็นตอนที่พังทลายให้เลิกดูชัดๆ สรุปที่ผม drop เริ่มจากข้อดีก่อน ข้อที่หนึ่งนะครับ เข้าใจเนื้อเรื่องและการนำเสนอ ถึงจะงงกับตำนานโมโมทาโร่หรือรูปท้อบนตาของซอโตริก็เถอะ เพราะถ้าพูดตรงๆเรื่องนี้มันไม่ได้อิงจากนิทานมาก แค่มีการเกริ่นที่คล้ายๆกัน ที่ผมดูแล้วเข้าใจคือเจ้าหญิงซอโตรีน่ะเบื่อที่จะอยู่ในปราสาทเลยออกประจนภัยและตามหามิโคโตะส่วนปีศาจแค้นมิโคโตะที่ฆ่าพวกปีศาจตายเพียบเลยจะทำสงครามกับมิโคโตะครับ ข้อที่สองออกแบบตัวละครได้น่ารัก คือเรือชอบน้องกระต่ายนะน่ารักอะ่ะ ตอนน้องยิ้มอ่ะเหมือนโลกทั้งใบเจอแต่น้องอะไรแบบเนี้ย ข้อที่สามนะครับดูได้เรื่อยๆไม่น่าเบื่อนะ ตอนที่หนึ่งถึงสามและตอนที่ห้าเท่านั้นนะ ข้อที่สี่เพลงประกอบเพราะดีครับชอบ มาในส่วนข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกเนี่ยการดำเนินเรื่องไม่ต่อเนื่อง อยากจะเล่าอะไรก็เล่า ที่จริงเป็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ ดูแล้วงงมากเลยอ่ะผมไม่แปลกใจเลยอ่ะยิ่งตอนหกเป็นตอนที่น่าเกลียดมากเลยนะ ช่วงแรกไม่เท่าไหร่แค่น่าเบื่อ น้องก็ตายตื่นจากการต่อสู้ตอนก่อนอยู่ดีๆอ่ะก็ย้อนเรื่องราวไปช่วงที่มิโคโตะเจอกับมิลเลียนแบบงงๆ ผมสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆย้อนเรื่องไปแบบนี้ ดูไปอ่ะความสนุกลดลงเลยนะ เหมือนผู้กำกับแกไม่เข้าใจเรื่องนี้ตอนที่สี่เหมือนกันนะ จริงๆอ่ะเล่าตอนย้อนความได้ แต่มากระทันหันแบบเนี้ยผมก็งงว่าเออปัจจุบันหรืออดีตวะเหมือนปล่อยให้ดูแบบนั้นอ่ะ จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่คนดูเลย ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่เรื่องนี้แต่ละตอนอ่ะเล่าเนื้อหาไม่เรียงกันเลย ข้อที่สองเป็นผลงานที่นำเสนอผิดพลาด ไม่แปลกใจที่คนเขียนต้นฉบับจะมาบอกว่าตามใจ ทำอะไรก็เชิญ แต่ผมไม่ยอมนะ ถ้าผลงานตัวเองดัดแปลงมาช่วยแบบเนี้ย ถ้าจะให้ดีคือดัดแปลงให้เคารพต้นฉบับสิ ไม่ใช่พังอย่างกับของเล่นแบบนี้ ถึงแม้ที่ผมสรุปเนี่ยจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะ แต่จริงๆข้อเสียหนักมากเลยนะ drop เพราะว่าความน่าสนใจความน่าดูมันลดลงมากอะ่ะ เพราะว่าการเล่าตามใจผู้กำกับทำให้ความต่อเนื่อง ความสนุกแทบไม่มีเลย ถ้ามังงะเข้าไทยรอซื้ออ่านดีกว่า ไม่ใช่ว่าผมดูไม่รู้เรื่องนะ ดูรู้เรื่องและเข้าใจแล้ว แต่โดยรวม Anime ให้ผม drop เองช่วยไม่ได้ครับ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่อง Seirei Gensouki นะครับดูถึงตอนที่ เจ็ด นะ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็คิดว่าน่าจะได้ดูจนจบแหละ ถึงไม่ได้ชอบมากก็เถอะ ซึ่งก่อนที่ผมจะ drop นั้นน่ะ ผมเคยบ่นไปตั้งแต่ตอนที่ สาม แล้ว เป็นเรื่องที่ผมคาดหวังว่าจะต้องมีอะไรที่น่าสนใจ เพราะริโอที่มาเกิดใหม่ที่ต่างโลก ยังจำตอนที่ตัวเองอยู่ในโลกเดิมได้อยู่ รู้สึกจะมีผู้หญิงสองคนที่นั่งรถเมล์มากับพระเอกและมาต่างโลกด้วยนะ ถ้าริโอจำชาติก่อนได้เออก็เจ๋งดี แต่ริโอพยายามปล่อยวาง และเป็นริโอในต่างโลก มีเป้าหมายไปเมืองบ้านเกิดพ่อแม่แทนทำให้ความน่าสนใจลดลงเพราะง่ายๆ คือใช้ชีวิตในต่างโลกเลย นอกจากตัวละครซีเลียที่น่ารักนะครับ กับการเขียนบทและดำเนินเรื่องที่ไม่น่าเบื่อไม่หาว ก็ไม่มีอะไรที่ชอบเลยนะครับสองเหตุผลที่ผมไม่ชอบตอนที่ สาม ก็คือถึงพระเอกมันจะเทพนะ แต่ดีกว่าซิกิกะมิจิโคบุอิเซไคโดชู ถึงริโอมันไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกอะแต่มีช่วงที่เราให้เห็นการฝึกฝนอะแต่พอต่อสู้อะมึงเก่งเกินฉากต่อสู้คือธรรมดาไปเลยนะครับ ข้อที่ สอง น้ำเน่าบ้านใส่ทองครับ ตัวละครอิจฉาพระเอกพยายามโทษพระเอกไม่ว่าอะไร มึงหาข้ออ้างโทษพระเอกตลอดเป็นอะไรมากปะเนี่ย ตอนดูอึดอัดมากเลยนะ พระเอกก็คือเย็นชา แต่ใจเย็นดีอะคือรู้ว่าพวกมึงโทษกูแต่กูไม่แคร์และที่ทุเรศที่สุดก็คือพระราชามึงตัดสินใจให้ริโอผิดคือแบบส้นตีนมากเลยนะ เพื่อความมั่นคง แต่มึงทิ้งคนที่ช่วยลูกมึงอย่างกับหมูกับหมากำหมัดอยากต่อยพระราชามากเลยอะตอนนั้นอะตอนที่สามเหมือนผมดูนางเอกโดนนางร้ายกดอะถ้าริโอต่อยไปสักหมัดผมน่าจะชอบตอนนี้เลย ผมก็ใจที่ริโอไม่ทำอะไรนะแต่คนดูอึดอัดเว้ยริโอต้องมาได้รับโทษทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแถมจะส่งนักฆ่าไปฆ่าอีก เกลียดอะไรกันนักกันหนาเนี่ยบางทีผมอิน เหมือนผมดูทะเลลิสยา ภาวินีเก่งเวอร์ทุกอย่างแล้วนางเอกตามไม่ทันแผนหรือทำอะไรไม่ได้เลยซีเลียน่าจะช่วยริโออยู่ คนดีที่สุดในเรื่องเลย ถึงแม้ผมจะบ่นแต่หลังจากนั้นนะ ผมก็ดูมาเรื่อยๆ แล้วบอกว่าไม่ได้ดีไม่ได้แย่พอถึงตอนเจ็ดนะครับ ผมตัดสินใจ drop ทันทีนะ ก็คนมันหล่อเท่ผม drop หลังจากที่ดูตอนนี้จบ เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับ การเดินทางริโอจบเพราะถึงแล้วมีหลุมฝังศพ มีคนรู้จักพ่อแม่ริโอ งั้นผม drop เลย ตอนนี้น่าเบื่อด้วย หาง่วงมาก สิ่งที่เราสนใจถูกเฉลยและถึงแล้ว ผมเลยคิดว่าต่อจากเนี้ยคงไม่มีอะไรนอกจากริโอโชว์เทพแบบไม่มีเจ็บเลย ตอนเนี้ยริโอเทพเกินจนผมรู้สึกเบื่อ คนจะเตะดัดขาริโอแต่ทำให้อีกฝ่ายล้มแทนไม่เท่าไหร่ แต่สร้างโรงอาบน้ำมึงเป็นโดเรมอนใช่ไหม ดูแล้วไม่ได้ว้าวเลยกับอึ้งมากกว่ามึงสร้างได้ไงเนี่ยผมชอบลิโอช่วงแรกมากกว่าที่ไม่ได้เก่งมากมีการฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันคือมึงเก่งแข่งด่าไปก็ไร้ประโยชน์ในเมื่อมึงต่อยหมัดเดียวคนสลบแล้วอะลูกศิษย์วันพันแมนชัดๆกลายเป็นตอนที่ชิวชิวนะครับชอบน้องไซโยนะน่ารักน่ารักแอบสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลิโอหรือเปล่าพอเห็นหน้าลิโอทีใดแล้วเขินอายทุกทีเหมือนมีความผูกพันอะไรกันอย่างเงี้ยผมอาจจะโม้ไปเองก็ได้นะสงสัยหลงในความหล่อของลิโอมั้งสรุปที่ผม drop นะครับเริ่มจากข้อดีก่อนนะข้อที่หนึ่งนะครับยอมรับว่าเรื่องนี้ดำเนินเรื่องได้ไม่น่าเบื่อนะครับเพราะกำกับหลายฉากไม่ยืดไม่ย้วยเกินถึงเนื้อเรื่องจะไม่ค่อยดีนะครับข้อที่สองการออกแบบตัวละครน่ารักดีชอบสาวหูสัตว์เลยส่วนพระเอกเนี่ยไม่ขัดใจที่ใจดีหรือพ่อพระเกินไปนะผมจะรู้สึกว่าพระเอกธรรมดามากกว่าข้อที่สามซีนดราม่าบิวให้ผมอินได้นะโดยเฉพาะฉากที่ลิโออยู่กับลาติฟาความผูกพันของทั้งสองคือดีมากข้อที่สี่เพลงประกอบพอดีนะครับฟังเพลินๆนะมาในส่วนข้อเสียกันบ้างนะครับข้อแรกนะครับไอเดียการเกิดใหม่ที่มีความทรงจำโลกเดิมผมก็นึกว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้สุดท้ายเกิดใหม่เป็นเทพทูนะไม่ได้ต่างจากเรื่องอื่นเลยแค่จำชาติก่อนได้ว่าเป็นใครและไม่ได้มีแค่ลิโอนะมีคนอื่นด้วยนะครับที่ตายแล้วมาต่างโลกแบบนี้ด้วยเหมือนสวมบทตัวละครในเกมอะไรแบบนี้ข้อที่สองการมาต่างโลกผมไม่ชอบเลยอ่ะผมขัดใจมากเลยนะเดินออกจากบ้านโดนรถชนยังโอเคกว่าเพราะอย่างน้อยอ่ะมันคาดไม่ถึงไงนี่รถเมล์เสียหลักแล้วควบคุมไม่ได้แต่สุดท้ายรถไฟสวนทางยำแหลกตายคารถที่ผมดู Final Destination อยู่เหรอข้อที่สามมีความน้ำเน่าบ้านไซทองมากเลยนะ ดูแล้วอึดอัดชิบหายเลยโทษลิโออะไรนักหนารำคาญลิโอก็ไม่สนใจก็ดีแต่อยากให้ซัตต้ามันลืมชื่อ <laughs> ทำตัวเหมือนเมาฟอยนะเหมือนดูนางร้ายลิษยานางเอกอะแล้วนางเอกไม่ได้ทำอะไรเลยอะที่สี่นะครับพระเอกเทพเกินจนรู้สึกว่ามึงต่อยจอมมารตายได้อะช่วงแรกผมชอบที่พระเอกมันไม่ได้เก่งเทพไงพอมาตอนเนี้ยไม่ว่าใครมาคิดว่าจัดการได้หมดเก่งเกินข้อที่ห้านะครับบทในหลายๆตอนเนี่ยดูกำกวมนะไม่สมเหตุสมผลพูดอีกอย่างทำอีกอย่างก็เป็นคนใจง่ายไม่ใช่ละที่หกนะครับตัวร้ายจันนะดอกจันถอดแบบละครไทยชัดๆร้ายลึกด้านเดียวตัวละครหลักอ่ะถึงจะฉลาดอยู่ก็เถอะแต่ตอนล่าสุดเนี่ยตัวร้ายลูกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมึงข้างๆเนี่ยทำรถม้าพังแล้วขออยู่อาศัยค้างคืนเพื่อซ่อมรถม้าตอแหลมากมึงทำพังเองเพื่อจะได้อยู่อาศัยที่นี่แล้วหวังข่มขืนผู้หญิงเฮ้อผมตลกตรงที่มึงทำรถม้าพังเพื่อสิ่งเนี้ยหื่นจริงอีหอกแต่ต้องที่ดอกจันเอาไว้นะครับว่าตัวร้ายในละครไทยมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวทุกเรื่องนะถึงผมจะชอบเรื่องนี้แบบดูไปด่าไปนะแต่ตอนนี้ผมเบื่อละข้อเสียขยี้ขนาดนี้ถ้าดูต่อเนี่ยต้องมีข้อเจ็ดแน่นอนนะครับมาที่สุดเรื่องสุดท้ายกันบ้างนะครับอันเตโกเบียวเดบาโตรุซึ่งเรื่องนี้มีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ได้ drop อย่างตอนที่ห้าซึ่งอยู่ในช่วงโปรแกรมที่สามกูได้ชวนหลับมากเลยนะคือแบบถางตาดูจบเลยแหละส่วนตัวอยากให้ปะทะเดี่ยวมากกว่านะพอเป็นกลุ่มเนี่ยความตื่นเต้นลดลงมากเลยนะโดยเฉพาะตอนนี้แบ่งเป็นสามฝ่าย ทำให้คนสลบได้ สิบ คะแนน ครบ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยผ่านแลกของใช้ได้ ดูสิ โปรแกรม หนึ่ง สอง ดูน่าตื่นเต้นกว่าเยอะ โปรแกรมที่สามอ่ะมันไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ น่าเบื่อมาก ห้าวิก่อนปะทะดูมาถึงตอนเนี้ยผมรู้สึกเฉยๆอ่ะ แค่ทำให้เรื่องนี้มันมีไอเดียที่แตกต่างจากเรื่องอื่นเฉยๆ ทั้งที่จริงๆอ่ะก็เป็นแนว survival ปกติ มีดีที่พระเอกฉลาดใช้ความคิดเก่งกับพลังพิเศษของตัวละครของแต่ละคนที่โอเคอยู่ แต่ห้าวิก่อนสู้อ่ะผมว่ามันเป็นกฎที่หลวมไปหน่อย เหมือนจะน่าสนใจนะ แต่พอดูจริงๆอ่ะเหมือนตั้งท่าก่อนชกมวย พอมาดูถึงตอนแปดนะครับ ผม drop เถอะ ไม่รู้นะว่าเรื่องนี้กี่ตอนจบ ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัด เผลอๆยี่สิบสี่ตอนอ่ะ แต่ดูตอนนี้จบ ผม drop ดีกว่านะ เพราะเริ่มไม่สนุกแล้ว เรื่องนี้มีอะไรให้บ่นเยอะนะ ผมให้โอกาสเรื่องนี้พอสมควรใช่ ผมควรจะ drop เรื่องนี้นานแล้วด้วยซ้ำมันจะบอกข้อดีข้อเสียเนี่ยมาพูดถึงตอนที่แปดกันก่อนนะครับ ตอนที่แปดงานภาพนี่เผาผลาญมากเลยนะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยเผาเหมือนจงใจปล่อยอ่ะนิดเดียวไม่เท่าไหร่ นี่ สี่ห้า นาที หน้าตายูริกับอากิระบูดเบี้ยว ตาเล็กไปหมดเลยในเรื่องตอนนี้นะครับเป็นการ survival ปะทะกันแบบทีม ผมว่าภารกิจไม่น่าสนใจเลยอะทำให้ผมไม่ตื่นเต้นอะไรเลย จะตื่นเต้นนิดหน่อยก็ตรงที่พระเอกวางแผนอยู่ตลอดเชื่อใจยูริคนเดียว จริงๆอยากดูตอนหน้านะที่ยูริปะทะกับโอกิริอะแต่ทำไงได้ขี้เกียจดูแล้วอะสรุปที่ผม drop นะครับเริ่มจากข้อดีก่อนนะ ข้อดีข้อแรก พระเอกเรื่องนี้ฉลาดใช้ความคิดดี ภารกิจดูง่าย แต่พอใช้ความคิดเนี่ยภารกิจดูซับซ้อนกว่าที่คิดไปเยอะ อย่างว่าพระเอกมันไม่เชื่อใจใครเลยอะวางแผนอยู่ตลอด ผมชอบนะอากิระมันไม่ได้เทพด้วยอะแค่ฉลาดทันเกม พลังพิเศษที่ได้ยังติดขัดในการใช้เลยครับที่สองพลังพิเศษที่แต่ละคนได้หลากหลายและน่าสนใจดี แต่คนที่เปลี่ยนไม้เป็นดาบเนี่ยดูจะมีหลายคนนะ ข้อที่สามยูริกับน้องแว่นน่ารักดีนะครับออกแบบตัวละครโอเคเลยนะในส่วนข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียข้อแรกเนี่ยคอนเซปต์ดูน่าตื่นเต้นนะ พอดูจริงๆอ่ะก็แค่ห้าวิก่อนการปะทะไม่ได้มีลูกเล่นมากนัก ถ้าให้เทียบกับดาวินเกมเนี่ยยังมีความน่าสนใจกว่า ถึงความสนุกจะพอๆกันครับ ข้อที่สองนะครับถ้าจะให้เข้ากับคอนเซปต์เรื่องเนี่ยควรแข่งหนึ่งต่อหนึ่งดีกว่า เหมือนสองภารกิจแรกอ่ะพอภารกิจที่สามแข่งกันเป็นทีมอ่ะทำให้ความสนุกลดลงไปเยอะแค่ไม่เกี่ยวกับห้าวิด้วยซ้ำนะข้อที่สามนะครับงานภาพลงสีตัวละครเข้มไปหน่อยนะ น่าจะเป็นสไตล์เรื่องนี้แหละ ส่วนงานเผาเนี่ยโหตอนแปดหนักสุดตั้งแต่ที่ดูมานะ ข้อที่สี่นะครับเรื่องนี้พยายาม save ความโหดนะ พยายามกักไม่ให้โหดเกินไป ถึงตอนแรกอ่ะจะมีฉากโหดให้เห็นอยู่บ้างฉากแอคชั่นบางฉากเลยไม่สุดเท่าไหร่ ข้อที่ห้าภารกิจที่สามนะครับเป็นการทำลายเรื่องนี้นะทั้งความสนุกความตื่นเต้นหรือความน่าสนใจเนี่ยแทบไม่มีเหลือเลยนะตัวร้ายก็ดันเลือกฝ่ายอีกนะครับเป็นกลางไม่ได้อีกนะข้อที่หกและอย่างในเรื่องนะครับพยายามทำให้ดูเหมือนสดใหม่อ่ะที่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับถ้าเทียบกับแนว survival เรื่องอื่นๆอ่ะผมว่าเรื่องนี้ยังขาดความน่าสนใจอยู่มีดีแค่ไอเดียเรื่องพลังวิเศษจริงๆเห็นแวว drop ตั้งแต่ตอนที่สองแล้วท้ายได้ drop จริงๆนะไม่เชิงผิดหวังนะครับแต่ผมเบื่อที่จะตามดูต่อมากกว่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Anime ที่ผม drop ในซีซั่น Summer สอง พันยี่สิบเอ็ด อี พี สอง นะครับซีซั่น Summer ผม drop ไปหลายเรื่องอยู่นะ เทียบกับซีซั่นก่อนที่ผม drop ไปประมาณ เจ็ด เรื่องจำได้เลยว่าเรื่องสุดท้ายที่ผม drop เนี่ยคือเรื่อง Full Dive Bully อาร์ พี จี นะ คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากผมล้วนๆนะครับ ส่วนเรื่องที่ผมไม่ได้ drop เนี่ยตาม tier list ในภาพนี้เลย จะมีคลิปรีวิวหลังดูจบแน่นอนนะครับเราติดตามกันได้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายรีวิวดีๆด้วยนะ ช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何。